สวัสดีครับ ผมแบงค์ IToYou Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบนะครับกับการเรนเดอร์ไฟล์นะครับกับ ipad gen 8 นะครับ ก็คือตัวนี้ ipad gen 8 นะครับ ปี 2020 แล้วก็โทรศัพท์อันนี้ก็คือ iPhone 11 นะครับ ตัว iPhone 11 นี้ก็คือใช้ของ A13 นะครับ แล้วก็ ipad gen 8 นี้ก็ยังใช้ A12 อยู่นะครับ ผมก็จะมาเปรียบเทียบในการเรนเดอร์ให้ดูนะครับว่าตัวไหนมันแรงกว่ากัน ก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ทำคลิปผมก็จะทำคลิปในมือถือนะครับ แล้วก็ซื้อ iPad มาจะมาตัดใน iPad แล้วนะครับ ก็ความสะดวกก็คือมันหน้าจอใหญ่กว่านะครับ ในโทรศัพท์มันก็จะตัดยากกว่านิดนึง แต่ผมรู้แล้วแหละว่า A13 ของ iPhone 11 อะยังไงก็แรงกว่านะครับ แต่ว่ามันจะแรงกว่าจนเห็นภาพขนาดไหนก็ไปลองดูกันนะครับ นี่นะครับไฟล์เหมือนกัน 2 อัน ก็จะไม่ตัดนะครับ ก็จะเรนเดอร์ให้ดูเลยว่าความแรงแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับ ผมก็จะลองเรนเดอร์ดูเลยนะครับ โอเค ก็กดพร้อมกันเลย เลือกก่อนครับ โอเคนี่ครับ แล้วก็เลือกที่ Movie Movie Photo Photo โอเค ไอตรงนี้ผมก็จะปรับให้มันเหมือนกันนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นไฟล์ 4K นะครับ โอเค เรนเดอร์มา 3.04 กิกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆ 1 2 3 ให้มันเรนเดอร์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไม่มีความแตกต่างเลยนะครับ ในการเรนเดอร์ตัดต่อครับ เดี๋ยวผมขอลองอีกวิธีหนึ่งดีกว่า ผมก็จะให้เครื่องมันทำงานหนักนะครับ ผมใส่ไปสัก6 layer เลยดีกว่าครับ นี่นะครับ ผมใส่ไป6 layer เดี๋ยวที่มือถือผมก็จะใส่ไปอีก6 layer เหมือนกัน1 2 3 4 5 6 6 layer นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาทดลองเรนเดอร์ให้ดูอีกทีนะครับ โอเคครับ กด Movie Photo ค่าทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับ 1 2 3 ก็เห็นได้ว่า iPhone 11 ที่ใช้ A13 ก็จะเรนเดอร์เสร็จก่อนนะครับ เสร็จก่อน iPad Gen 8 นี่ อยู่ครึ่งนาทีนะครับ ตัวที่แรงกว่ามันก็จะเรนเดอร์ได้เร็วกว่านั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ ไว้รอติดตามคลิปต่อไปของผมได้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ